กีฬาพร้อมครับ เตรียม โอ้โห
โอ้ยโดน
ไม่ทันครับไม่ทันครับเป่าๆโดนไปก่อนครับโอ้โห
โดนครับ
โดนแขนครับโอ้โหเป่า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 กลับไปเกิดก่อนครับ
กลับไปเกิดไป
อ่าอนุญาตให้ครับไม่ถึงสามวิไม่ถึงสามวิ เซมิโมนะครับโอ้โหตอนนี้ใช้โล่ประกบครับ นี่ครับ ตอนนี้ อยากหาแนวบุกไม่ได้ครับ โอ้โหโดนเคาะมาเป็นระยะเหมือนกัน ต้องดูเจ้า แดนนะครับว่าถึงไหนแล้ว มาแล้วครับโอ้โห โอ้โหครับโอ้โหอาแล้วครับโดนโจมตีอยู่เหมือนกัน นี่ครับจัดรูปขบวนใหม่แล้วครับอ่าถอยไปเริ่มใหม่ เอาจะแดนล่วงครับ โดนยังไงครับเนี่ย ยิงฝาผนังหรือเปล่ากระเด็นเข้าหน้าตัวเอง
ไม่รู้
ไม่มีมุมยิงนะครับ เช็คดูดิครับใครยิง หรือว่า เดี๋ยวดูก่อนครับ น่าจะเป็นห้องลับหรือเปล่า โอ้โหไม่ใช่นะครับห้องลับเพิ่งจะมานะครับ โอ้โหครับนี่ครับโอ้โหอันอันมารออยู่แล้ว อือหือ ประเมินผิดไปหน่อยครับโอ้โหมาสองเลยครับนี่ โอ้โหครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ เอาแล้วครับเจ้าวิน ล่วงสองล่วงสองตอนนี้ รักษาระยะห่างไว้ครับระยะรักษาระยะห่างไว้ โดนครับโอเคเคลียร์ เคลียร์ครับเคลียร์